วิธีการเปลี่ยนน้ำของการเพาะถั่วงอกด้วยระบบน้ำวน ในคลิปจะเห็นน้ำเป็นสีดำเลยนะครับ เห็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมถั่ววันที่หนึ่งและวันที่สองเนี่ยน้ำจะดำแบบนี้เป็นปกตินะครับ ให้เราเปลี่ยนน้ำทิ้ง หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อวันเลยนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนน้ำสองครั้งต่อวันนะครับ อาจทำให้รากถั่วงอกของเราดำได้นะครับ วิธีเปลี่ยนน้ำของผมผมจะใช้ปั๊มน้ำดูดน้ำในถังออกให้หมดนะครับผมแล้วก็จะทำการล้างถังแล้วก็ล้างปั๊มให้สะอาดนะครับ ก่อนจะยกถังขึ้นมาใส่นะครับผมผมจะไม่เจาะถังระบายน้ำทิ้งนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันจะประหยัดต้นทุนมากกว่านะครับไหนจะค่าท่อต่อออกมาระบายน้ำอีกนะครับ ผมทำแบบง่ายๆแบบนี้จะดีกว่านะครับ สะอาดกว่าด้วยนะครับ ผมคิดว่านะครับอ่านะครับ พอเราล้างอุปกรณ์อะไรเสร็จให้เติมน้ำระดับท่วมปั๊มนะครับผมใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ